ค่ะทุกคนวันนี้นะคะเดี๋ยวเตยจะมารีวิวตัว GoPro 7 นะคะ
อ่า
ลงน้ำแบบไม่มีเคสกันค่ะทุกคน เพราะว่าเรานะคะอุบิเหตุมากเราไปหาเคสกันแล้ว แต่ว่ามันหมดมันไม่มีนะคะ แล้วก็
อืม
เตยสั่งจากเน็ตเนี่ยคือไม่ทันจริงๆ เพราะว่าติดงานนะคะ เตยก็เลยจะเอาตัวเนี้ยลงทั้งแบบนี้เลยเพราะว่าเขาเคลมมาว่ามันลงน้ำได้ 10 เมตรนะคะทุกคน
โดยไม่ใส่กรอบไม่ใส่อะไร
ถูกต้องแต่คราวนี้คือเตยอะเอาลงไปแล้วเว้ยแล้วทีเนี้ยมันค้างทุกคนมันค้างแบบเป็นภาพแบบหน้าจอแบบ
แต่เราได้
เป็นขั้นอะ
ถ่าย ให้เขาดูไหมวะ
ไม่ได้ถ่ายไว้ก็ตกใจไงที่แรกก็แบบอ้าวไหนบอกว่าลงน้ำได้10 เมตรไงเพราะว่าเตยก็ไปดูคลิปมาใช่ไหมหลายคลิปอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่ามันสามารถลงได้
อ่า ลงได้จริง
ใช่แล้วทีเนี้ยพอลงมาแล้วแม่งขึ้นมาแล้วมันค้างแต่ว่าน่าจะเกิดจากการที่มีทรายอะเข้าไปอัดในร่องนี้ค่ะทุกคนเห็นทรายปะเนี่ยเข้าไปอยู่แล้วตอนนี้คือเตยเช็ดเรียบร้อยแล้วนะมันก็เลยแบบติดปกติค่ะทุกคนเนี่ยเห็นไหมภาพสวยใสนะคะแต่ภาพที่ได้ออกมาก็คือยังใช้ได้นะมันเป็นหน้าตาค้างๆเตยก็ถอดแบตออกนะคะแต่ก่อนถอดแบตออกให้ทุกคนเช็ดน้ำให้ดีเพราะว่าถ้าเกิดน้ำมันเข้าไปปุ๊บมันจะช็อตทันทีนะคะพวกนี้มันช็อตง่ายมากและมันทำให้ระบบอะเสียนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นเอาทิชชู่อะค่ะถ้ามีก็ซับก่อนแล้วก็พยายามอย่าให้ทรายโดนเด็ดขาดเลยเนี่ยเข้าไปแล้วก็ไม่รู้ว่าจะเคลียร์ออกยังไงด้วยแม่เอ้ยจริงๆอะจะถ่ายก่อนลงแหละแต่ทีเนี้ยลืมเพราะว่า
ไร้มลทิน อืม อ่ะ ใช่ ลืมอยากใจอยากเล่นของเล่นเครื่องเล่นกันแล้วแบบ
<laughs> ก็เลยแบบไม่ได้รีวิวให้ดู
ไปแล้วจ้าแล้วคือเตยก็ปวดท้องวิ่งกันไปเข้าห้องน้ำ
ปวดท้อง
บ้าบอ
นะคะ แต่สรุปให้เลยนะคะทุกคนก็คือมันสามารถลงน้ำได้เพราะว่าที่เราไปอ่ะมันไม่ลึกค่ะทุกคนมันแบบอยู่ในประมาณไม่ถึง5
อืม
เมตรนะเนาะ
อืม
แบบเป็นที่เขาเล่นบานาน่าโบ๊ทกันนะคะทุกคนเดี๋ยวเตยจะแทรกคลิปให้ดูนะคะไปดูคลิปก่อน
ไป
อ่ะคือคลิปมันก็จะประมาณนี้ก็คือคลิปสวยใสปกติเลยค่ะทุกคนแต่ก็นั่นแหละแค่ระวังอย่างเดียวคือระวังไม้อ่ะมันร่วงแทนเองนะคะก็ใส่ตัวแฮน
เพราะแรงเหวี่ยงเราเล่น banana boat มันเป็นแรงเหวี่ยงแต่ถ้าทุกคนไปว่ายน้ำเล่นปกติแบบอยากถ่าย
ใช่ ค่ะ
รูปเพื่อนในน้ำหรือภาพใต้น้ำนะคะมันก็จะเห็นชัดมาก
ใช่ค่ะทุกคน
พอเอาเข้ามาดูใน GoPro ขนาด GoPro บางตัวเราจะเห็นภาพมันไม่ค่อยชัดใช่ไหมคะแต่ตัวเนี้ย
ถูกต้อง
พอเอามาดูกับตัว GoPro เลยอะภาพสวยนะคะสวยแล้วก็ชัดมากเหมือนแต่งหน้าให้เราอะเหมือนแบบนึกว่าซัมซุง
ชัดมากเนาะ ภาพสวยมาก แสงมันอ่ะ GoPro จะเป็นอะไรที่ถ้าโดนกระแดดจะโคตรสวยสวยแบบ
อ่าใช่
bright แบบ bright เลยทุกคนเหมือนกล้องฟูจิอย่างนี้เลยแล้วที่สำคัญอย่างหนึ่งนะคะเวลาที่
มันเกาตรงนู้นมันอย่ามาเกาตรงนี้
และที่สำคัญอย่างหนึ่งเลยนะคะทุกคนเวลาที่ลงแม่น้ำนะคะกล้องตัวนี้มันจะ touch เองจากการที่มีหยดน้ำมาสัมผัสนะให้ทุกคนนะคะไปเลื่อนไปที่
ทัดล็อกหน้าจอ
โหมดล็อกหน้าจอแบบเตยอย่างนี้เห็นไหมคะอันนี้คือเตยล็อกอยู่นะเดี๋ยวเตยจะแตะ อันนี้คือ unlock แล้วนะคะมันขึ้นว่า unlock แล้วนะเดี๋ยวเตยจะรูดลงมานะคะทุกคนแตะ ทุกคนเลื่อนลงมาเห็นไหมคะมันจะมีโหมดนี้ค่ะล็อกให้ทุกคนกดไปที่ตัวนี้นะคะสีฟ้าแบบนี้
อ่า
มันก็จะเป็นโหมดล็อกค่ะทุกคนแล้วมันก็จะทำให้หน้าจอเราไม่ทัชไปไหนเนาะ พอเราล็อกเสร็จแล้วเราก็สามารถถ่ายเรียบร้อยเลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือสำหรับหน้าจอนะคะใครที่มีปัญหาหยดน้ำเกาะแล้วมันจะเป็นฝ้าๆให้ใช้เป็นพวกสบู่แชมพูหรือว่าเป็นน้ำยาเคลือบกระจกรถก็ได้นะคะเอามาเช็ดเช็ดถูๆที่บริเวณตรงนี้นะคะ
เหมือนเราดำน้ำ
ใช่หรือถ้าใช้ไม่ได้อะเคยไปดูคลิปของคลิปนึงค่ะเขาบอกว่าให้ใช้ ลิ้นน้ำลายเลีย ลิ้นน้ำลายเลีย จริงๆอันนี้ไม่ตลก
ถ้าไม่มีเหรอ
ใช่ไม่มีใช่แล้วมันใช้ได้เขาบอกมันใช้ได้นะคะอันนี้คือแบบเลียแล้วมันก็จะเคลือบอะไรอย่างเงี้ยไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมมันถึงได้นะไม่รู้น้ำลายมีสารอะไร
ถ้าเราไม่มีอ๋อ มันน่าจะมีสารอะไรมันน่าจะมีสารอะ
นะคะก็ลองไปใช้กันดูแต่ของเตยเตยไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้นเลย <laughs> เตยก็พอแบบมันแบบเบอร์
เตยเอาลงน้ำเลยค่ะเตยเอาลงน้ำ
เตยก็แบบเช็ดเช็ดเช็ดแล้วก็เอาขึ้นมาอย่างนี้เลยนะคะก็ได้คลิปดีนะก็คลิปก็สวยนะคะทุกคน
ภาพสวยนะคะเดี๋ยวลองดูในคลิปที่เรา present นะจ๊ะ
โอเคได้ค่ะเดี๋ยวถ้าเกิดใครอยากดูคลิปที่เล่นแบบ banana boat นะคะก็เดี๋ยวติดตามคลิปเตยต่อไปได้นะคะวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะคะเดี๋ยวขอไปเล่นต่อก่อน
กดด้วยนะจ๊ะกดคอมเมนต์ด้วยนะอยากให้ไปไหนคอมเมนต์กันมานะคะ
จ้าไปแล้วบ๊ายบาย
Yeah.